หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาฟิลิปปินส์รายงานว่าขณะนี้พบพายุ depression ลูกใหม่ ก่อตัวขึ้นทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ซึ่งหากทวีกำลังเป็นโซนร้อนจะมีชื่อว่านกแอ่น ซึ่งเป็นชื่อนกชนิดหนึ่ง ตั้งโดยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งขณะนี้พายุกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้พื้นที่วิสยาและมินดาเนาของฟิลิปปินส์ค่ะ โดยคาดว่าจะทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงวันจันทร์ ปริมาณน้ำฝนสะสมอาจสูงถึง 200 มิลลิเมตรตลอดช่วงสุดสัปดาห์ และอาจมีบางจุดสูงสุดถึง 350 มิลลิเมตร และหลังจากขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์แล้วนะคะ ก็คาดว่าพายุจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง ในช่วงวันที่ 8-9 ธันวาคมนี้ จากนั้นก็คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 ธันวาคม ในขณะที่มวลอากาศเย็นปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ตอนบน เลยคาดว่าพายุลูกนี้เมื่อมาปะทะกับมวลอากาศเย็น ก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับ ทิศทางและลักษณะคล้ายกับพายุโคโตะค่ะ